สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้ออเดอร์มาอีกแล้วได้มาเมื่อกี้เลยได้มาสดๆร้อนๆได้มาต่อจากคุณเซลฟี่นั่นก็คือของคุณเจมี่ป.4/2เขาไม่มีช่อง เด้อ เดี๋ยวจะไม่แท็กไว้ให้ เขาสั่งมา10 บาทร้านผมจะเจ๊งแหละ ของคนพวกเนี้ยแค่3คนผมก็จะเจ๊งแล้ว มาเอา2ชิ้นเลย2ชิ้นทีละ2ชิ้นอ่ะชิ้นแรกชิ้นแรก สติกเกอร์สั้น สติกเกอร์สั้นก็จะเป็นแบบ เราสติกเกอร์สั้นหมดเด้อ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 สติกเกอร์สั้นหมดก็จะเอาเป็นสติกเกอร์ ชินจังแทน นะสติกเกอร์สั้นหมดขออภัยด้วยคุณเจมี่ คุณเจมี่ ถ้าเราเพิ่ง นี่ อันนี้ไปก่อน นี่เราไม่มีที่ทับเอาทับไปนี่กัน อันที่สอง นี่อันนี้ เรายังไม่ได้เก็บใส่กล่อง อันที่สอง พวงกุญแจ เฮ้ยเกลียดเขามากเลยทุกคนเราเกลียดเขาอะ เราเกลียดเขามากเลยอะ นี่ สามารถกำหนดมาได้นะว่าจะสีอะไร เดี๋ยวจะมีสอนทำพวงกุญแจอยู่นี่คือที่เขาได้ พวงกุญแจคือคุ้มแหละ คุ้มและหนึ่ง เอาไว้นี่ดีกว่า นี่เอาขอบขอบเลยจ้า เอามา3ใบเด้งออกมาก่อน รูปภาพคุโรมิ ทุกคน เรา ทุกคนรูปภาพคุโรมิเราหมด คุณเจมี่เขาจะเอาอะไรแทนดี เขา เดี๋ยวเอาหาของแทนให้เขาก่อนทุกคน เดี๋ยวเราหาก่อนนะ เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน คุณเจมี่คุณอย่าเสียใจไป นะ พอดีมันหมด นี่เอาสติกเกอร์ไปก่อนเห็นว่าเขาชอบวิกล้องหลุดกล้องหลุด เห็นว่าเขาชอบสีส้มนี่เอาไปเลย จัดไปหนึ่ง มาอันต่อไป สติกเกอร์ยาว สติกเกอร์ยาวก็จะเหมือนอันนี้เลยเด้อ แต่ เราจะให้คนละแบบ แป๊บนึงนะทุกคน เราจะมาเลือกให้เขากัน นี่นี่ นี่ อันนี้เราใช้ไปนิดเดียวเอง เรายังไม่ได้ให้เขาเด้อเอามาโชว์สิ สามารถกำหนดมาได้ว่าจะเอาสีอะไร ทุกคน คือเราพูดจนเราจะเจ็บคอแล้วเนี่ย บ้านเราอาจจะไม่สงบเท่าไหร่ อีอีอี นี่คุณเจมี่เขาจะได้ไหมเนี่ย เอ้ย เจอแล้ว นี่ ชื่อพี่นิดเดียวเองเด้อ สีส้ม เหมือนกัน โอ้ย ปิวปิวปิว เฮ้ย กล้องหล่น กล้องหล่นเลยล่าสุด อันต่อไป อันที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่ห้าแหละ สติกเกอร์คุโรมิ คือคนส่วนน้อยที่จะได้สติกเกอร์คุโรมิกับเมโลดี้ เฮ้ย เผลอบอกไปว่ามีอะไรบ้าง แต่เราไม่ได้บอกหมดเลย อันนี้ลูกค้าคนที่สามเขาก็จะได้ ลืมเอามาโชว์ อีอา เฮ้ยทุกคนเราลืมเอากรรไกร กล้องอ่ะ โอ้ย สงสาร สงสารกล้องดิ กล้องตกไหลเรามา ไปไหนแล้วอ่ะ เพราะจังหวะนี้คือไม่มีคุโรมิให้คุณเจมี่จ้า นี่มีกรรไกร อันนี้คือฉีกได้นะ คุณเจมี่อย่าน้อยใจไปเด้อที่ได้น้อยกว่าคนอื่น นี่นี่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันที่หก ต่อไปอันที่หกหก อันที่หกหกหก เฮ้ย มีอันหลุดออกมาด้วย อันที่หก หก หกหกหก สติกเกอร์ยาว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  เฮ้ย ใครเขาได้แต่สติกเกอร์ยาวอะทุกคน เราจะขาดทุนเลยอยู่ เอาไปก่อน เป็นพวกอาหารพิซซ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปอันที่เจ็ด คุณเจมี่เราไม่ค่อยขาดทุนเท่าไหร่ อันที่เจ็ดนะ อันที่7ก็จะเป็นสติกเกอร์ชินจัง ทุกคนได้สติกเกอร์ชินจังเลย สติกเกอร์ชินจัง เราก็ ทำไมทุกคน แบบคนที่ซื้อกับเราอะ ได้แต่สติกเกอร์ชินจังเนี่ยแบบนี้ เท่าไหร่แล้ว 3 4 5 6 7อันที่8 8 8 8 8 8 8ก็จะเป็น สติกเกอร์ชินจังอีกแล้ว อันที่8ใช่ไหม สติกเกอร์ชินจัง ได้เลย เราก็จะ รูปนี้ให้เขา ต่อไป อันนี้เท่าไหร่แล้วอะ อันนี้เท่าไหร่แล้วทุกคน ลืมตลอดเลย 3 4 5 6 7 8 9ถึง9แล้วเหรอ ไม่ใช่นะ 3 4 5 6 7 8ต่อไปอันที่9อันที่9กับ10 9คือได้สติกเกอร์ยาหูคุณเจมี่แบบ เขาปังมาก สติกเกอร์ยาวเราก็จะเอาให้เขาอันไหนดี นี่อันนี้ สีแดงออกชมพูชมพู อันที่10 10 10 10 10แผ่นละบาทดื้อ สติกเกอร์คุโรมิ เขาได้คุโรมิอีกแหละ สติกเกอร์แบบล้นฟ้า สติกเกอร์ล้นฟ้า สติกเกอร์คุโรมิ สติกเกอร์เราก็จะน้อยๆดื้อ คือกล้องแบบโยกจัดเลย กล้องโยกมาก นี่ 10มาของแถมของแถมเขาได้สติกเกอร์เยอะแล้ว แต่เราก็ยังจะให้ พาสเตอร์ เราให้คุณตังๆไป2อัน แล้วให้คุณเจมี่1อัน ให้คุณเซลฟี่ไป1อัน แล้วก็สติกเกอร์ชินจังอีกสัก1อัน เพราะว่าเขาได้เยอะแหละ นี่ ต่อไปมีอะไรให้เขาอีกบ้างมาก วิเราลืมให้อันนั้น ให้คุณเซลฟี่เลย มันจะเป็นถุงใส่ไว้ใส่ของเล็กๆ ให้ คือมันเยอะเกินไปเราใช้ไม่หมดจ้า ไม่ใช่อะไรจ้า ให้คุณเจมี่ไปสักห้าอัน สอง เยอะแปลกๆสอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาไปเถอะ ของคุณเจมี่ก็จะ ขอคุณเจมี่เขาได้พอ10 บาท ของแถมเขาก็ได้แค่นี้นะ บายบาย ไว้เจอกันใหม่ยูอา